ครับวันนี้ผมอยู่เซ็นทรัลบางนาชั้นบนครับมันเป็นโซนที่เรียกว่า balcony นะครับ เป็นโซนใหม่ด้านบนชั้นโรงหนังที่เป็น Destination of Dining นะครับก็เป็นร้านอาหารเต็มเลยครับก็ดูนะฮะ แต่ว่ายังเปิดไม่ 100% นะครับก็มีพวกคนยังทำพวกนี้แต่วันนี้เราอยู่กับร้านประหลาดดีครับผมชอบก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคนะ นี่ชื่อร้านครับที่เรามาดูเมนูเขากันว่าเมนูเขามีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ เขตพระนครย้อนยุคนะฮะ อาหารทานเล่นครับพวกปีกไก่ทอดนะครับทีนี้ชื่อเขาจะมี กิมมิกนะฮะอย่างตัวนี้ฮะ ยำไข่ตานีนะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับต้องลองสั่งมาดูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไข่ นะ เขาก็คงมีไข่มาด้วยแต่ว่าเส้นเขาก็จะหลากหลายมากเนี่ยเส้นใหญ่บะหมี่หมี่ขาวเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเขาตอนหลังครับชามละ69ก็ไม่ธรรมดาครับ ก๋วยเตี๋ยวตำลึงอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ของโบราณ มีข้าวด้วยครับข้าวผัดลาบหมูนี่น่าสนใจข้าวผัดลาบหมู เท่าไหร่อ่ะ95 บาทโอ้ราคาไม่ใช่ย่อยเลยข้าวผัดปลาทูลุยสวนนะครับ บะหมี่ผัดกุ้งพริกเผาตัวนี้น่าสนใจเหมือนกัน ราคาข้าวจะอยู่ที่ประมาณ95เต็มที่ก็110ครับซึ่งก็ไม่ธรรมดาของหวานมีจ้ำบะจ้ำบะคืออะไรอ่ะ35ลอดช่องวัดเจด <laughs> ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเกิดไม่ทันวัดเจดคืออะไร นอกนั้นก็จะมีแปะก๊วยลำไยโอ้ เต้าถึงปีนังขนมหวานนี่มีกิมมิคน่าสนใจครับเดี๋ยว มีโอกาสจะลองดูครับแต่ว่าไม่รู้จะวันนี้จะได้ลองกินหรือเปล่านะครับนี่คือ เดี๋ยวเมนูนะครับของก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคครับเนี่ยฮะ เป็นร้านเปิดใหม่ตรงชั้น6ที่เป็นชั้นโรงหนังของเซ็นทรัลบางนานะครับตอนนี้ผม กับบีนะครับมาสั่ง ก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคทานกัน2คนนะครับก็ของแจ็คก็เป็นบะหมี่ครับ แล้วก็เราเพิ่มไข่ได้ครับปกติบะหมี่ไข่จะมีมาอยู่แล้วซีกหนึ่งเราเพิ่มไข่นะครับอันนี้เป็นของบีเป็นไวๆต้มยำนะครับ แล้วเราก็สั่งยำไข่ดาวมาด้วยนะครับ น่าทานมากนะครับทั้ง3อย่างนะครับแล้วก็มีน้ำมะตูมแล้วก็มีน้ำเก๊กฮวย จริงๆแล้วเขาจะมี โซนที่เป็นกาแฟโบราณด้วยคิวเยอะมากครับคนเต็มยืนรอ นี่ครับเป็นซุ้มกาแฟโบราณด้วยแล้วก็มีตัวเครื่องตรงนี้ จะมีหน้าร้านอยู่เงี้ย พนักงานก็แต่งตัวเก๋กู้ดี มีโซนที่เป็น ให้ ถ่ายรูปเล่นด้วยครับเป็นออกแบบทรงผมอยู่ตรงเนี้ยนะครับคือเขาพยายามทำร้านให้มัน โบราณโบราณหน่อยนะครับเหมือนกับเป็นพวกตลาด300ปีสุพรรณหรือว่าอะไรพวกนี้ถ้าใครชอบไปเที่ยวนั้นก็จะฟีลลิ่งนั้นนะครับแต่ส่วนรสชาติเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูก่อนแต่ว่าราคาเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะก๋วยเตี๋ยวชามนึงเนี่ย95นะครับ85อย่างเงี้ย ก็ลองดูครับเพื่อแฟนๆของอร่อย BKK นะครับไม่งั้นผมก็กลับไปต้มมาม่าแล้วก็ต้มไข่ ทำทานที่บ้าน <laughs> แต่ว่าอยู่คงไม่ก่อยครับยังไงชีวิตต้องมีรสชาติครับเราว่าเต็มที่ครับ ยิ้มยิ้ม <laughs> อยู่คงไม่ก่อยอร่อย BKK ครับ